ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเก็บของ ฝันว่าเก็บของในบ้านเพื่อย้ายที่อยู่ ฝันว่าย้ายที่อยู่ แปลว่าอะไร ฝันว่าย้ายที่อยู่มันแปลว่าอะไร โอ้ยอยากกินข้าวมันไก่ อยากกินข้าวหมูแดง อยากกินบะหมี่หยก อยากกินกะเพราเป็ด ฝันว่าย้ายที่อยู่ แปลว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยผิดหวัง เคยเสียใจ แต่อนาคตของคุณเนี่ยมันจะมีความสดใส ท่านจะสมหวังในความรัก ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยเป็นเกราะแก้วชินบัญชร คุณเป็นคนชอบดูดวง คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีธนู จะเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิต และจะมีความสุขมากขึ้น สิ่งไม่ดีจะจบลงด้วยดี เลขนำโชค 310 310 ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ